สีนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ คันนี้เป็นตัว EVEREST Sport นะคะ ซึ่ง Everest มีทั้งหมด ห้า รุ่นนะ เป็น Everest สิบ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน ถัดขึ้นมาจะเป็น EVEREST Sport ค่ะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน Everest Titanium ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน Everest Titanium ขับ สี่ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน และรุ่นท็อปของเขาคือ Everest Wildtrak ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะทุกคน ถามทัดได้นะใครที่ชอบรถแบบนี้แต่เดิมๆทรงของเขาไม่ใช่แบบนี้ คันนี้มีการทำแรปสีเพิ่มเติมค่ะ เขาเรียกว่าสี Crystal Button Green ค่ะเอ่ออัคราทัดเป็นไงคะใช้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะทรงใหม่เลยทั้งคันนะ จากที่ดูสปอร์ตเรียบหรูอยู่แล้วเพิ่มความแน่นช่วงหน้าด้วยการใส่ชุดแต่ง Victor ค่ะทุกคนมาอีกแล้วนะคะ รอบนี้มากับโรงงานที่เรียบร้อย เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแรปเตอร์นะคะ ใส่ไฟสีขาวเพื่อให้รับเข้ากับไฟสีแคมรุ่นนี้เป็นไฟ แอล อี ดี Projector ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอัจฉริยะที่หมุนพวงมาลัยซ้ายไฟตัดหมอกก็ติดซ้ายหมุนพวงมาลัยขวาไฟตัดหมอกก็ติดขวาพวงมาลัยตรงไฟตัดหมอกติดให้สองข้างค่ะทำให้ performance ในการขับขี่มองเห็นได้ชัดนะคะสำหรับ EVEREST Sport คันนี้ค่ะทรงด้านหน้านี่เขาเรียกว่าชุดแต่ง Victor เลยค่ะแบบ เจ็ด ชิ้นนะคะ มากันแบบพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อไซส์ สาม นิ้วนะคะ ทรงแบบนี้ออฟโรดล้อล้นนิดๆค่ะ เท่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใส่เข้ากับตัวแม็กของออฟโรดเลยค่ะ เป็นไซส์ ยี่สิบ ออฟเซ็ต ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ไม่ล้นเยอะนะทุกคนเนาะปลอดภัยนะ เป็นมิตรกับท่านสารวัตรท่านจ่านะคะ ทุกคนมาพร้อมกับตัวยาง oversize สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ ยกไป สอง นิ้วทำให้รถดูสูงขึ้นไปอีกนะคะ รถของ Ford นะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรเนาะยกไปอีก สอง ก็ประมาณ ห้า เซนก็เป็น แปดสิบห้า ซึ่งหน้าฝนมาแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าช่วงล่างจะเป็นอะไรนะคะ เพราะว่ารถของเราทรงสูงค่ะ ตัวนี้ใส่เข้าไปนะคะกับปีกนกของโย่งเปลี่ยนใหม่เลย เพราะว่ายกสองใส่ลูกหมากกันโคลงนะคะ ใส่ sub tank ปรับระดับนะคะ เป็นโช้ค monotube ค่ะทุกคนสำคัญเลยนะคะ ถ้ารถมีการยกจะต้องทำช่วงล่างใหม่นะคะ ช่วงล่างเดิมของเขาดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะต้องถนอมรถเพราะว่าคันนี้ใช้เป็นล้อ oversize ไซส์ยี่สิบ ค่ะทุกคน วนมาดูด้านท้ายก็คอนเซปต์สีเขียวให้รับเข้ากับด้านหน้าราวหลังคาแรปดำค่ะ สามารถใส่ rack หลังคานะคะ เพื่อเพิ่มจุดในการเก็บสัมภาระได้อีกค่ะ ด้านท้ายนะคะ ยังคงความสวยงามนะคะ รุ่นนี้เป็นไฟ Signature แอล อี ดี ถ้าเป็น Everest สิบ จะไม่มีไฟ Signature แอล อี ดี แบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาใส่ครอบไฟท้ายนะคะ มิติไฟนอกจากจะสวยแล้วก็คมเข้มค่ะ ด้านล่างคันนี้นะคะเป็นชุดครอบสเกิร์ตของชุด Victor ค่ะแน่นนะคะ แล้วก็เล่นปลายท่อคู่หลอกแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ด้านบนบ้างค่ะ ด้านบนนี้ก็ใส่เป็นสปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์เพื่อเพิ่มมิติของรถให้มันดูยาวเพิ่มขึ้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวทัศจะพาชมฟังก์ชันภายในของ EVEREST Sport คันนี้นะคะทุกคนมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ไม่ได้น้อยหน้า Everest สิบ เลยค่ะทุกคน คันนี้ภายในตกแต่งเป็นเบาะหนังสีดำคงความเป็นสปอร์ตค่ะ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์เดินด้วยด้ายสีดำ มีแท่น wireless charger ค่ะ และรองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay ได้หน้าจอมาแล้วนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ หน้าจอแสดงผลแบบสีนะคะ หลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วค่ะทุกคนเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มี จุด ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ในกรณีที่โทรศัพท์ของลูกค้าไม่ได้รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะคะ มีลำโพงมาให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูความปลอดภัยกันนะคะ ถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดนะคะ คู่หน้าด้านข้างถุงลมม่านนิรภัย ถุงลมบริเวณหัวเข่านะคะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ มีสัญญาณเตือนจอดด้านล่างและด้านหลัง มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะ ระบบ Cruise Control ค่ะ ระบบล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนล้อฟรี ระบบช่วยออกตัวขณะจอดบนทางลาดชันค่ะ ระบบช่วยลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำค่ะ คือได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วค่ะ เป็นยังไงคะกับราคาแค่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ กับรถ EVEREST Sport คันนี้นะคะ สวยหรูหราพรีเมียมแบบนี้ต้องจัดสักคันนะคะ ทันปีใหม่แน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ทำไหม?